สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคม คศสองพันยี่สิบสาม นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับมวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬานะครับมวยเดี่ยวมวยสเต็ปแล้วก็มวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับพิเศษสุดช่วงนี้นะครับสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆหนึ่งตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับหรือข้อความด้านล่างนี้นะครับสมัครกันเข้ามาเลยนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆรอรับท่านอยู่นะครับ และก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านดอกไม้ไฟ ไอศยารีสอร์ทหรือสันติอุบลนะครับนักชกจากหนองบัวลำพูนะครับก็ซ้อมที่สันติอุบลนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เจอทางด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับมวยจาก กัมพูชานะครับมวยเขมรนะครับซ้อมที่ค่าย เอ เค ห้า พยัคฆ์มวยไทยนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านดอกไม้ไฟไอศยารีสอร์ทนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสองจุดหก ลดไปจุดหกส่วนทางด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสองจุดสาม ลดไปจุดสามครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีแข็งแกร่งแข็งแรงสายแรงหลักเหลี่ยมดีครับก็ถือว่าเป็นมวยที่ยืนระยะมั่นคงนะครับแลมโบ้จิ๋วนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านดอกไม้ไฟไอศยารีสอร์ทนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับขวางหน้า ดันแทงนิ้วมีศอกแล้วก็ฝีมือดีรวดเร็วครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ดอกไม้ไฟไอสยารีสอร์ทนะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับก็ชนะน็อกทางด้านขุนหารไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตและก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านเพชรน้ำหนึ่งสิทธิ์ซอนุ้ยในยกที่สี่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านดอกไม้ไฟไอสยารีสอร์ทนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์กันบ้างนะครับสองฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งในยกที่สองนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดชลบุรีและก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์เมื่อวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านดอกไม้ไฟไอสยารีสอร์ทนะครับมวยของเสี่ยอ้ำนะครับแต่ว่าสันติอุบลครับดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับคู่ที่หนึ่งผมออกไว้ที่ทางด้านดอกไม้ไฟไอสยารีสอร์ทนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อเลยนะครับตามไปเลยนะครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านปืนกลสจต้งปาจีนหรือปอประจักษ์หรือภูเก็ตไฟคลับนะครับเป็นน้องชายของทางด้านน่ารักปอประจักษ์นะครับนักชกจากจังหวัดภูเก็ตวันนี้เจอทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับหรือศิลปะไทยสิทธิ์ครูเยี่ยมหรือเพชรลำซิ่งหรือนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านปืนกลสจต้งปาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบแปดลดไปหนึ่งปอนด์ส่วนทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านปืนกลสจต้งปลาจีนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยครับและก็แข้งขวาแรงมีเข่ายัดไส้ครับหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านปืนกลสจต้งปลาจีนนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านปืนกลสจต้งปลาจีนนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านวังไพแบงค์ยูโรเมื่อยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ชนะคะแนนชนะน็อกนะครับโทษทีชนะน็อกทางด้านพนมกร พยัคฆ์สิงห์ขอนในยกที่สี่เมื่อที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านเพชรวานอนในยกสร้อย เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านปืนกลสจโต้งปาจีนนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับก็แพ้น็อกให้ทางด้านเพชรประมวลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในยกที่ สาม ที่เวทีรังสิตนะครับแล้วก็มาชนะน็อกทางด้านสามพยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ในยกที่ สี่ เมื่อที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านปืนกลสจโต้งปาจีนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนิ่งๆอย่ากระเพื่อมนะครับดักเตะดักต่อยแรงแล้วก็มีเข่ายัดไส้หลักเหลี่ยมดีวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปืนกลสจโต้งปาจีนให้ไปห้าดาวนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรวังหินพักยกเจ็ดสิบเจ็ดหรือปอเพชรไข่แก้วหรือเดินชนเล็กเพชรแซมสันหรือเพชรหนองบัวนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือเสกสรรสิทธิเชฟบุญธรรมหรือพายับน้อยต่อชัยวัฒน์นะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายผิววันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรวังหินพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ลดไป สองจุดสี่ นะครับ ส่วนทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่าอาวุธจุกจิกแล้วก็มีศอกสวนได้ลุ้นได้นับตลอดนะครับถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสไตล์การชกของเขาส่วนสไตล์การชกของน่านเพชรวังหินพักยกเจ็ดสิบเจ็ดหรือปอเพชรไข่แก้วนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะต่อยป้ามตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันแล้วก็ยืนระยะมั่นคงกว่าแข็งแกร่งกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรวังหินพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านเพชรวังหินพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็ ชนะคะแนนทางด้านเพชรนรามวยพักยกเจ็ดแปดเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนทางด้านพร้อมรบนอนพฮิรันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับเสมอกันกับทางด้านเดอะคอปไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวังหินพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเชนเพชรนาคาเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้าน ชนะแตกนะครับไม่ใช่ชนะคะแนนชนะแตกทางด้านสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำในยกที่สี่เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตและก็ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนทางด้าน อีสานเหนือโชติบางแสนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านเพชรวังหินพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเตะต่อยแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันยืนระยะมั่นคงกว่าครับวันนี้คู่ที่สามผมออกไปที่ทางด้านเพชรวังหินพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าหรือสอจิตพัฒนาหรือวอสังประภัยหรือไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยมาแทนแสนสนเอราวัณนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายแต่ถ้าว่าทำการฟิตซ้อมต่อเนื่องนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายผิวหรืออีสานใต้สิทธิเชฟบุญธรรมหรือนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับวันนี้ก็ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ลดไป หนึ่ง ปอนด์ส่วนทางด้านยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านดักศาสตร์แข้งแทงเข่าโต้แรงและเหลี่ยมเข่าดีเชิงดีรวดเร็วตีหัวเข้าบ้านครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้าน สมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงและก็ขยันออกอาวุธเดินตลอดนะครับวันนี้ได้ลอยได้ยาวนะครับนอกได้ในดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านสมรักน้อยนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศในยกที่สามเมื่อวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านชลวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ แล้วก็ ไฟล่าสุดนะครับโทษทีเมื่อกี้ไม่ใช่ไฟล่าสุดไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน สมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสองฟอร์มหลังก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเก้ามงคลเพชรยินดีคาเดมี่ในยกที่สามเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านเพชรไทยแลนด์มรัชพัฒน์สุรินทร์เมื่อวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงเป็นมวยที่ขยันบู๊ขยันต่อยขยันซอยนะครับออกอาวุธต่อเนื่องครับเข้าตากรรมการนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ